ครับก่อนอื่นก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามผมนะครับในช่องของผม Play66 นะครับวันนี้ก็เราจะมาแนะนำนะครับสำหรับการแข่งขันสนามที่ใช้ไว้ฟาร์มหาเงินนะครับฟาร์มหาเงินนะครับเดี๋ยวผมแข่งขันจบเดี๋ยวจะสรุปให้ดูนะครับว่าสนามไหนนะครับก็เงินรางวัลเนี่ยจะได้มาประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้ผมก็ อยู่อันดับที่1นะครับเพราะว่าผม ก็แทบจะน็อกรอบแล้วครับน็อกรอบเนี่ยครับ2-3 คันนี้แล้วแหละ นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าคือปกติเนี่ยผมจะใช้สนาม อันนี้ครับที่ในการฟาร์มหาเงินเอาไว้ซื้อรถแข่งนะครับเนาะ ครับ สักครู่ครับแต่ผมแข่งจบแล้วก็ผมจะชี้แจงให้ดูครับในเรื่องของ สนามนั้นๆนะครับ การแข่งขันทั้งหมด 15 รอบสนามนะครับก็มีการต้องเติมน้ำมันต้องเปลี่ยนยางนะครับ ตอนนี้ผมพยายาม นำในส่วนของที่2ที่3นะครับให้ห่างที่สุดเพราะว่า รถผมค่อนข้างจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงพอสมควรครับก็จะเติมน้ำมันบ่อยกว่าเขาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นว่ากินน้ำมันเยอะนะครับก็พอใช้ได้ เพราะว่ารถได้ปรับจูนในเรื่องของเทอร์โบมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือผมน็อกรอบเขาแล้วนะครับ ที่ซึ่งแซงมา 4-5 คันที่ผ่านมาก็คือผมน็อกรอบเขาเรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็เลยมา record ให้เพื่อนๆได้ดูว่าไอ้ที่เขาฟาร์มหาเงินกันเยอะๆนะครับได้เท่าไหร่คือสนามนี้มันจะได้ ชนะก็จะได้เงินรางวัลประมาณ 400,000 กว่านะครับแต่ว่าถ้าเราชนะแบบโปร่งใสเราจะได้เพิ่มอีก นะครับก็เป็นประมาณ 700,000 นะครับตอนนี้ผมแวะเติมน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับตอนนี้ผมจอดเติมเชื้อเพลิงแล้วนะ ในส่วนที่2ที่3กำลังตามมา การแข่งขันเหลืออีก3รอบสนามนะครับ3รอบสนาม น่าจะ3รอบครึ่งน่าจะได้ โอเค ออกเลยครับ ครับถ้าสำหรับอันนี้ถ้าคำไหนมีสนามที่ใช้ฟาร์มเงินแนะนำผมก็แนะนำผมได้นะครับในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ผมพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม สนามไหนที่ได้เงินดีกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่านี่ผมว่าก็ถือว่า มันก็แข่งแบบชิวๆนะเพราะว่ารถเราก็ถือว่า CC ก็พอได้อยู่ครับตอนนี้ที่2อันดับ 2-3 กำลังเข้าพิษนะครับในการเติมน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนยางนะครับแต่ผมก็ที่1ก็น่าจะห่างไกลแล้วครับ ผมพยายาม ดึงระยะห่างให้เยอะที่สุดครับเยอะที่สุดแต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ ก็เลยมาได้ขอให้เพื่อนๆได้ดูครับว่าไอ้ฟาร์มเนี่ยฟาร์มสนามไหนผมฟาร์มสนามไหนแล้วก็ได้เงินเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจบการแข่งขันเราก็จะรู้ครับอีกแค่2รอบสนาม โอ้ นี่แหละครับผมจะไม่ได้คะแนนพิเศษก็อย่างนี้นะครับ คือบอทนี่เขาจะเบรกอย่างนี้นะครับ เราก็จะแบบเหมือนคล้ายๆไปจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนจะเสียคะแนนในส่วนของโบนัสพิเศษแบบชนะแบบขาวสะอาดนะครับ ผมพยายามไม่ชนนะครับไม่ชนบอทนะพยายาม วิ่งห่างที่สุดนะครับแต่อย่างเงี้ยถ้าเป็นเหตุการณ์อย่างสักครู่นี้ครับมันก็ต้องจำใจต้องชนนะครับเพราะยังไงก็เบรกไม่ทันแน่นอนครับ ครับตอนนี้ก็เข้าสู่ในรอบที่ 14 นะครับ 14 อีกแค่ 2 รอบนะครับก็จบการแข่งขันเดี๋ยวดูว่าผมจะได้คะแนนชนะแบบ ขาวสะอาดหรือไม่นะครับ คือชนะนะชนะแน่นอนนะครับผมไม่ซีเรียสครับเพราะผมได้เงิน 400,000 กว่าเนาะประมาณ 400,000 480,000 หรือ 450,000 นี่แหละครับถ้าผิดก็อภัยแล้วกันนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าเราชนะแบบขาวสะอาดเราจะได้ประมาณ720,000นะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับเอาไว้ใช้ในการ ซื้อรถในเกมได้อีกนะครับ อันดับ2อันดับ3ผมก็ห่างผมไปเยอะแล้วล่ะครับคือห่างคือตามผมนะครับไม่ใช่ว่า นำผมนะครับเพราะผมก็ พยายามฉีกหนีครับ รถคันนี้ที่ผมใช้งานครับเป็น Toyota Supra นะครับปี 99 นะครับก็เป็นรถแข่งที่ตัวเกมได้ทำการพัฒนาขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนผมก็แค่วางในระบบของเทอร์โบเพิ่มแล้วก็เรื่องเกียร์ครับ ให้เกียร์มันปรับได้เร็วกว่าเก่าครับสับเกียร์ได้ดีกว่าเก่า ก็จะได้เปรียบในส่วนนั้น ประมาณหนึ่งนะครับ โค้งนี้ก็จะต้องลดความเร็วหน่อยครับสำหรับ โค้งเพราะว่าหลุดโค้งที่นี่บ่อยมากนะครับบ่อยมาก สนามนี้ถือว่ายากไหมก็สำหรับผมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถเราก็ค่อนข้างจะ ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับถ้าใช้รถแบบผมนะครับใช้รถแบบผม ตอนนี้เราก็ จะเข้าสู่ในรอบที่15รอบสุดท้ายนะครับดูที่ว่าเราจะได้ในส่วนของโบนัสพิเศษหรือไม่นะครับ ชนะแน่นอนครับใสๆแน่นอนครับ ขอปรับภาพมามุมด้านในสักนิดนึงครับจะได้เห็น feeling แบบด้านในบ้างนะครับเนาะอยู่แต่ด้านนอก ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับสนามนี้นะครับผม ใช้ในการฟาร์มหาเงินนะครับหาเงินในการ ซื้อรถในเกมของ GT7 หรือเกมGran Turismo แก้ไขครับ Gran Turismo นะครับ Gran Turismo 7 นะครับ มันน่าจะมีสนามอื่นที่ได้เงินมากกว่านี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับแนะนำอีก ต่อไปแล้วกันนะครับเนาะ ตอนนี้เราเข้าใน sector สุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วครับก่อนที่จะเข้าสู่เส้นชัยนะครับมาลุ้นกันว่าเรานะครับจะได้ในส่วนของโบนัสขาวสะอาดหรือไม่นะครับ ชนะแบบขาวสะอาดนะครับที่ในตัวเกมเขา แนะนำมานะครับเดี๋ยวลองดูครับโอเคตอนนี้ก็ เข้าเส้นชัยที่เรียบร้อยครับกับ Toyota Supra นะครับปี 99 นะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นไหนด้วยครับไม่รู้ว่า เจนไหนเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในส่วนนั้นเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ เงินรางวัล โบนัสแบบขาวชนะแบบขาวสะอาดหรือไม่โอเคครับเราได้ครับ นะ727,000นะครับ727,000นะครับ ก็ นะครับสนามนี้นะครับ ส่วน replay ผมจะไม่ดูนะครับผมจะไม่ดู นะครับก็ ตัวรถตัวรถแก้ไขนะครับเป็น Toyota Supra นะครับ GT 500นะครับ500นะครับ Toyota Supra GT 500นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ รถ ระดับตำนานถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมเข้ามาดูก่อน ตัวนี้ครับตัวนี้ ครับ Toyota ตัวนี้นะครับที่ผมใช้เมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าผมได้ไปทำการ wrap สติกเกอร์ใหม่นะครับนะนี่ครับตัวนี้ครับก็ประมาณราคาอยู่ที่ 1,800,000 นะครับเหรียญนะครับผมก็เป็น CC ประมาณนี้ครับ CC ก็ PP ประมาณ711นะครับแต่ว่าผมก็ทำการปรับจูนในเรื่องของเกียร์แล้วก็เทอร์โบไป เพิ่มเติมนะครับ ก็ ส่วนสนามนะครับสนาม สนามที่ใช้ในการแข่งขันก็คือเป็นสนามของประเทศ นะครับโซน ยุโรปครับยุโรปแล้วก็เป็นสนามของประเทศอิตาลีนะครับสนามนี้เลยครับ ซาร์ดิเนียนะครับ road track หรืออะไรนี่แหละครับ แล้วก็เป็นในโหมดของนี่นะครับมือ touring car 800นะครับก็คือPP ที่800นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ น่าจะกี่นาทีเอ่ย9 นาทีครับก็ส่วนรถตัวรถก็ เป็นตัวรถ คันนี้นะครับที่ผมใช้ในการแข่งขัน เมื่อสักครู่นี้ครับเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นToyota Supra นะครับ Toyota Supra ครับก็ ผมได้ทำการ โหลดนะครับ สติกเกอร์นะครับในการ wrap รถคันนี้นะครับจากเหล่า player นะครับที่ ได้อัพลงมาให้เราได้ใช้ได้ร่วมเล่นร่วมกันนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับสำหรับใครทำเก่งๆก็นี่ฮะก็จะสวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมจะมาลอง นั่งออกแบบดูครับว่ามันทำยากไหมครับในเรื่องของการ ออกแบบในส่วนของสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์รถแล้วก็การดีไซน์นะครับในสไตล์แบบไทยๆนะครับเราดูว่าเราจะทำได้แค่ไหนครับแต่เพราะว่าเกมนี้ในประเทศไทยก็ยังถือว่าคนเล่นก็เฉพาะกลุ่มนะครับเฉพาะกลุ่ม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ทางในส่วนของ ตัวเกมนะครับ รันไปเรื่อยๆครับสำหรับใครอยากดู รถในมุมสวยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะแต่มันก็ อาจจะไม่มีเสียง รถนะครับอาจจะเป็นแค่เหมือนการ ขับโชว์นะครับขับโชว์ขับแบบทั่วไปนะครับนะ โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ผลนะครับเนาะ ครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับผม นะครับเนาะมีอะไรแนะนำก็แนะนำกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม โอเคผมก็ขอขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวให้ทางโหมดวิดีโอรันไปเรื่อยๆครับสำหรับใครชอบภาพสวยๆนะครับกราฟิกงามๆก็ต้องเกมนี้เลยครับ Gran Turismo 7 นะครับใน PS5 นะครับผมขอบคุณมากครับ
Club for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh.